เห็นม้าในเพจ ม้าสวยของฉัน อยากจะมี ม้าแบบเขามั่ง จะเริ่มต้นที่ไหนดี และจะไปถึงม้าสวยอย่างกับเขา ได้หรือเปล่า อยากจะเริ่มต้นเลี้ยง ด้วย เงินทุนที่ไม่สูง ก็คงต้องหา ลูกม้า พื้นเมืองธรรมดา แล้วสักวันหนึ่ง คงจะมีม้า สวยๆ แบบม้าของคุณการ์ตูนบ้าง เริ่มคิดหนักต่อไป ว่า จะเริ่มด้วยม้าอะไร ม้าเป็นม้าพื้นเมืองดีไหม ม้าลูกผสม หรือม้านอกพันธุ์แท้ แล้วเราจะเริ่มสักกี่ตัว นะครับ จะเริ่มแบบม้าสวยๆ แบบ ม้าของคุณพลตีดีไหม แล้วพอเลี้ยงไปจนถึง ขั้นประสบความสำเร็จ เราจะมุ่งไปตรงไหน เราจะมุ่งไปตรงที่ ทำฟาร์ม เพื่อเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ หรือเราจะมุ่งไปที่ ทำม้ากีฬา ถ้าเราจะเริ่มงานแบบเบี้ยน้อยหอยน้อย หมายถึงว่า ไม่ต้อง ลงทุนค่าแรงอะไรมากมาย ก็ต้องลงมือทำเอง ที่พูด มาทั้งหมดในตอนต้น เป็นเพียงแต่ว่า ให้ข้อคิด กับ เพื่อนๆที่จะเริ่มเลี้ยงม้า นะครับ แต่ว่า เป็นข้อคิดแบบกว้างๆ ซึ่งถ้าจะอธิบายแบบกว้างๆทั้งหมด พูด3วัน3คืนก็ไม่หมด ผมก็เลยว่ามาสรุปตรงนี้กันแล้วกัน เรามาเริ่มตรงที่ว่า เริ่มต้นด้วยม้าพื้นเมือง ตัวเมียสักตัวหนึ่ง นะครับ อย่าง ในรูปที่เพื่อนๆลงในม้าสวยของฉัน นะครับ ม้าตัวนี้จริงๆตัวอย่างตัวนี้ไม่ได้เป็นม้าพื้นเมือง เป็นม้าลูกผสม นะครับแอปเปลูซ่า แต่ว่าผม ขอยืมรูปนี้มาลงนะครับ แล้วไปถึงสักวันหนึ่ง มีม้าสวยแบบม้าน้ำค้าง ของคุณเต๋านะครับ ด้านขวามือ ถ้าเราจะเริ่ม ผสมหมายถึงว่ามุ่งไปที่ สักวันเราจะได้ม้าสวยๆเราก็ต้องหาพ่อพันธุ์ นะครับ พ่อพันธุ์ก็คือเราจะเริ่มด้วยว่า เราจะหาด้วยพันธุ์อะไรดี นะครับตัวขวามือเป็นม้าของสันลมจอย เป็นพ่อพันธุ์ ที่สวยมากนะครับที่สวยมาก เป็นม้า American Paint Horse นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะ ไปหาพ่อพันธุ์เราก็ต้องคิดถึง การลงทุนของเรา นะครับค่าผสมเท่าไหร่ เอาไปผสมที่ไหน ถ้าไปผสมไกล ก็เสียค่าเดินทางมาก แล้วแต่ละคอก ที่เขารับผสมพันธุ์เขาคิดค่าใช้จ่ายยังไง ต้องมี ค่าฝากเลี้ยงดูไหมอะไรไหมนะครับต้องพิจารณากัน มากทีเดียว สำหรับมือใหม่ และเลี้ยงม้าตัวเมียตัวเดียวด้วย ดูยากมากนะครับว่า ม้าเขาอยู่ช่วงผสมพันธุ์ได้หรือยัง แล้ว เวลาไปผสมมาแล้วรู้ได้ยังไงว่าม้าเขาจะท้อง แล้วเขาจะท้อง นานแค่ไหน และเวลาเขาจะคลอดจะต้องดูแลยังไงนะครับต้องศึกษานะครับต้องศึกษาลึกไปเรื่อยๆ หวังผลล่วงหน้า ว่า ม้าที่ลูกม้าที่จะได้มา จะมุ่งไปที่ม้าสีทึบ นะครับหรือว่าม้าสีด่างอันนี้แล้วแต่ชอบ มุ่งไปที่ว่า เราอยากได้ ลูกม้าความสูงเท่าไหร่ นะครับโดยทั่วๆไป เกณฑ์ของ ลูกม้าที่ออกมา ก็จะเป็นความสูงของ พ่อบวกความสูงของแม่หารด้วย2ก็คือความสูงเฉลี่ยของพ่อกับแม่นั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสูตรที่ใครๆก็รู้ใครๆก็ทั่วไป แต่สำหรับที่ลานม้าเขลาง หลังจากเลี้ยงม้ามา 20 กว่าปีเก็บสถิตินะครับเก็บสถิติ ว่า เมื่อพ่อสูงเท่านี้แม่สูงเท่านี้ลูกออกมาโตแล้วสูงเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือคิดจากว่าความสูงของม้าแรกเกิดนะครับ สรุปสูตรของลานม้าเขลางสรุปได้ว่า ความสูงของม้าที่โตเต็มที่ นะครับ จะเท่ากับ 1.75 คูณด้วยความสูงของม้าแรกเกิด นี่เป็นตัวเลขจริงนะครับ ตัวเลขจริงและเป็นม้าจริงๆ ซ้ายมือ คือ ตัวพ่อชื่อสีนิน นะครับ แม่ชื่อไอคิ สีนินสูง 166 ไอคิสูง 127 เพราะนั้นคาดหวังว่าลูกที่เกิดออกมาจะสูง 146.5 ทีนี้จากการเก็บสถิติ ลูกที่เกิดมาคือชื่อโปลิสนะครับ โปลิสเกิดตอนเกิดมาสูง 83 เซนติเมตร คูณด้วย 1.75 ความสูงของเขาน่าจะเป็น 145 เซน พอเขาโตขึ้นเขาสูง 145 เซนจริงๆนะครับ ขวามือ พ่อเดียวกันสีนินเหมือนกัน แต่แม่ชื่อก๊อปปี้ก๊อปปี้เล็กกว่า ไอคิหน่อยนึง นะครับ ความสูงความคาดหวัง ของลูกม้าที่จะได้คือ ซึ่งที่ทีหลังก็คือม้าปีใหม่ ความสูงอยู่ที่ความคาดหวังนะครับ ตามการคำนวณสูง 144.5 ม้า ปีใหม่ เกิดมา สูง 83 เท่ากับม้าโปลิสนะครับ ก็ ตัวเลขคาดหวังก็คือ 145 เหมือนกัน แต่พอเลี้ยงจนโตอายุ 4 ปี นะครับ พอตัวเลขความโตคาดเคลื่อนไป นะครับ เขาเตี้ยกว่าโปลิสนิดนึง ม้าปีใหม่สูง 143 เซนติเมตร